พร้อมมาเสิร์ฟความโซจึงให้แม่ๆได้ชมงานกันแล้วค่ะสำหรับงานดัดวอลลุ่มบอใจสไตล์น้องพลอย Lady Zaabver นะคะแม่ๆหลายบ้านนะคะ ก็สอบถามน้องพลอยเข้ามาว่า ดัดผมแล้วหวีผมได้ไหมคะสระผมเสร็จเราต้องหวีผมนะคะ ทุกคนหวีผมได้ปกตินะคะ น้องผมไม่กลัวหวีจ้านะคะ หลังจากหวีเสร็จนะคะ เราจะเห็นได้ว่า เนื้อลอนของผมนะคลายตัวลงมาเราก็ไม่ต้องตกใจนะคะซับลอนให้มาเทคนิคนะคะ หลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วหวีผมแล้วนะคะ จะปล่อยให้แห้งเองแล้วสวยนะคะ เราจะต้องไม่ให้น้ำหยดน้ำย้อยบนผมนะคะซับไปเลยจ้าซับผมนะคะซับเสร็จนะคะ ปล่อยแห้งเองก็สวยนะคะ หรือจะเป่าแบบกระจุยกระจายนะคะ หรือจะบิดจะหมุนเอาก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนหลังจากนั้นค่ะ no mousse no setting everything ของแข็งไม่ต้องใช้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเคมีสะสมไม่ดีกับสุขภาพผมหรือหนังศีรษะของลูกค้าระยะยาวนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะเสร็จแล้วนะคะคอนเซปต์ของน้องพลอย Lady Zaabver ก็จะต้องเป่าแบบกระจุยกระจายนะคะ เหตุผลที่ present งานแบบนี้นะคะ เพราะว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยแอบกังวลนะคะ ว่าเป่าแล้วทำเองที่บ้านกลัวจะไม่ได้สวยเหมือนช่างเราก็เลยแบบว่าเออเอาเนี่ยค่ะ คุณแม่ค่ะมาชมแบบนี้เลยเจ้าค่ะ เป่าแบบไม่มีทิศไม่มีทางแบบฟุ้งๆกระจุยกระจายนะคะ เป่าให้ฟูนะคะคอนเซปต์คือเป่าให้ฟูฟูมากสวยมากฟูน้อยสวยน้อยนะจ๊ะแล้วก็ไม่ต้องไปสางไปลูบไปดึงไปอะไรของเขานะคะ ทุกคนเป่าคือให้แห้งพอแล้วก็เป่ากระจุยกระจายนะคะ ทุกคนเนี่ยเป่าช่วงโคนก่อนนะคะ พอช่วงโคนเขามาดหรือว่าแห้งดีแล้วเราก็ค่อยมาจัดการบริเวณช่วงปลายนะคะ ทุกคนนี้เลยนะคะลอนที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะอยู่ได้นานมาก อันนี้การันตี confirm ว่าอยู่หลักปีแน่นอนนะคะ สวยข้ามปีเรียกว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยทุกคนถ้าเกิดว่าเราไปสระไดร์เซ็ตม้วนผมนะคะ ที่เราม้วนกันบ่อยๆหรือม้วนเองเนี่ยนะคะ นอกจากผมจะเสียผมจะพังแล้วนะคะ ทุกคนมันยังเสียเวลาเซ็ตทรงอีกในชีวิตประจำวันบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นนะคะ หลายคนที่มีผมนะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญระหว่างวันก็คือคลายตัวคือมันไม่โลดมันไม่โลดเห็นไหมทุกคน แต่ทำแบบนี้คือเป็นยังไงคะเวลาที่ทุกคนนะคะฝนตกแดดออกหรือจะอยู่ประเทศไทยจะร้อนแค่ไหนหรือว่าจะอยู่แบบ ภูมิอากาศจะหนาวเย็นและเยือกลมจะแรงแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวผมตกเสียทรงนะคะเพราะว่าเรามุมไหนเราก็รอดเออนอกจากคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าทรงผมเราก็เช่นกันนะคะทรงผมสวยก็คือหน้าไม่แต่งทาลิปสติกโปะแป้งเด็กแคร์เออคือเลิศสวยจบแค่นั้นนะคะทุกคนเห็นไหมทรงมันก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ ทรงนี้คือดูแลง่ายนะคะสำหรับการวิเคราะห์ผมของน้องพลอยหรือการออกแบบนะคะน้องพลอยจะเน้นเรื่องของสุขภาพผมเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะอันดับที่สองคือบุคลิกภาพของลูกค้านะคะแล้วก็อันดับที่สาม บางทีลูกค้าก็อาจจะถือ reference มาให้น้องพลอยนะคะ แต่สิ่งสำคัญเราอย่าลืมประเมินวิเคราะห์สุขภาพผมของเราเป็นหลักนะคะ แล้วก็คำแนะนำก็คือเราจะเน้นตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าผมเราหนึ่งปียาวก็เฉลี่ยประมาณหนึ่งคืบนะคะ ฉะนั้นการทำเคมีบ่อยๆ แน่นอนว่าหากเราไปทับซ้ำส่วนบริเวณเดิมนะคะ ความสมบูรณ์แบบของงาน มันอาจจะไม่ได้เป๊ะปังเหมือนตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะ save ผมเราดีที่สุดทรงที่เราเลือกคือต้องสวยทนสวยนานนะคะ เออ สวยอึกสวยถึกกับทุกคนนะคะ ตื่นปุ๊บสวยปั๊บนอนก็ยังสวยเอาแบบจัดเต็มไปเลยนะคะ นี่เลยเราก็เป้าเป้าไปนะคะ การดูแลก็ง่ายๆนะคะ ทุกคนแต่สิ่งสำคัญข้อห้ามนะคะ ดัดผมไปแล้วหรือยืดโคนดัดปลายไปแล้วนะคะ อย่าไปไดตรงนี้ม้วนตรงเขานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ลอนผมของเราเนี่ยคลายไวหรือว่าจากลาเราไปไวกว่าปกติแล้วสูตรเคราตินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชมพูทรีทเมนต์นะคะ ครีมนวดต่างๆ งดใช้นะคะ น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกตระกูลมะทั้งหลายนะคะ งดนะคะ สมุนไพรทั้งหลายงดนะคะ เพราะอาจจะทำให้ผมติดสารแล้วก็เกิดอาการฟูในเส้นได้นะคะเออผมอาจจะแข็งกระด้างแล้วก็ครั้งต่อไปก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะ create งานหรืองานดัดงานยืดโคนดัดปลายงาน volume อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะเอออันนี้งดใช้นะทุกคนนะอ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็กระจุยกระจายถ้าผมพันกันก็ไม่ต้องตกอกตกใจ กลัวไม่สมจริงกลัวเขาว่าเราไดเอาไม่เราไม่ได้ไดนะคะ เราเป่าแบบฟุ้งๆใช่ไหมสวยเลย อันนี้ผมยังไม่แห้งดีนะแห้งแค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมเนี่ยยิ่งแห้งยิ่งเงานะคะ ทุกคนเราก็จับหมุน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 นิดนึงนะคะเออเลิศก็คือแบบว่าเขาทรงเออเออเห็นไหมรูปๆเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเป่าแบบกลัว <laughs> เออกลัวทุกคนไม่เห็นภาพนะคะเออทุกคนจะได้ทำตามได้นะคะเอาผ้าออกเห็นไหมทุกคน ผมก็คือจะดูหนานะคะ ดูหนาสวยเห็นไหมให้มีความเป็นธรรมชาติแล้วมันไม่แข็งทื่อมันมีความพริ้วมีความแบบว่าทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเอ่อช่วงข้างในด้านนอกนะคะคือคือให้อารมณ์แบบธรรมชาติสุดๆ จองคิวน้องพลอยได้เลยจ้า